ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ผีเล็งวัลเวร์เด้ตัวแทนหากป็อกบาต้องย้ายทีม โดยกันที่ทางแมนยูนะผมตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวของเฟเดริโก วัลเวร์เด้กองกลางของทางเรอัลมาดริดเพื่อมาเป็นตัวตายตัวแทนของปอลป๊อกบานะฮะหากว่ามิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ย้ายจากทีมไป โดยนักเตะทีมชาติอุรุกวัยได้รับการจับตามองจากทางผีแดงมาหลายครั้งแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยใช้แมวมองไปเพิ่มเพิ่มความพยายามของพวกเขาในฤดูกาลนี้ โดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ยังทรงทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องแบบน่าประทับใจนะฮะ แม้ว่าทีมของซีเนซีดานจะยังตามหลังอาร์เตโกมาดริดในศึกลาลิกาสเปน และยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอีกด้วยในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมีการเข้าใจกันว่าแมนยูนั้นได้เริ่มวางแผนสำหรับการยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัววัลเวร์เด้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาคนนี้ถูกมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมาแทนที่พอล ป็อกบาซึ่งทางมิโน่ เวเรล่านะฮะ เคยทิ้งระเบิดก้อนโตเอาไว้เมื่อต้นซีซั่นที่ผ่านมาว่านักเตะต้องการจะย้ายจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ช้าก็เร็วๆนี้ ซึ่งดาวเตะแชมป์โลกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ได้เปิดเผยถึงความฝันของเขาที่ต้องการจะเล่นให้กับทางราชันชุดขาวในวันหนึ่งในวันข้างหน้านะฮะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนตัวกันก็เป็นได้ ซึ่งมาเวเด้เองก็มีคุณสมบัติคล้ายๆกับทางป็อกบ้าอยู่แล้ว และเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความแข็งแกร่ง และการเล่นเป็นตัว box to box แบบทรงพลัง พร้อมการผ่านบอลสั้นๆในเกมนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ผีก็จะเล็งวาเวเด้คนนี้ตัวตายตัวแทนของป็อกบ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ บรูโน่หลุดโผเนวิลจิ้มห้าดีลเจ๋งสุดของแมนยูในยุคศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โดยแกรี่ เนวิลเปิดชื่อห้านักเตะที่เป็นดีลยอดเยี่ยมของแมนยูพร้อมยกให้ใครเป็นเบอร์หนึ่ง โดยงานนี้นะผมแกรี่ เนวิลนะฮะอดีตแบ็คขวาของแมนยูออกโรงแสดงความเห็นมาว่าเอริก คันโตนารอยคีนคริสเตียโน โรนัลโด เวน รูนี่ และก็เนมันยาวิดิชเป็นห้าการสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของชาวปีศาจแดงในยุคของพรีเมียร์ลีกเป็นต้นมาโดยไม่มีชื่อของบรูโน่ เฟอร์นันเดสแต่อย่างใดเฉยเลย โดยนอกจากนั้นเนวิลยังยกให้คันโตนานั้นเป็นดีลที่สุดเจ๋งนะฮะจากทั้งหมดหลังย้ายจากทางลีดส์ยูไนเต็ดมาเข้าสู่ทีมโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ด้วยค่าตัวประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ สิบแปด ล้านบาทเท่านั้นก่อนจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยจากทาง ห้าฤดูกาลที่อยู่กับทีม โดยเนวิลนั้นเผยผ่านรายการ Monday Night Football ทาง Sky Sports มาว่าในแดนหน้าของทีมที่ผมเคยเล่นด้วยนั้นผมมีคริสเตียโน โรนัลโดกับทางเวน รูนี่แต่การเซ็นสัญญาที่ผมคิดว่าเยี่ยมที่สุดก็คือเอริก คันโตนามาจากทางลีดส์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ซึ่งลีดส์ในเวลานั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของเรานั่นเอง เราได้นักเตะมาจากทางลีดส์แค่ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์และแล้วจากนั้นคุณก็นำไปสู่แชมเปี้ยนลีกแน่นอนว่ามันต้องเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วมันไม่น่าเชื่อจริงๆนะ เพราะพวกเขานั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกันอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษคนนี้ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้นะครับ นะผมเป็นว่างานนี้บรูโน่นะฮะหลุดโผจริงเมื่อเนวิลนั้นจิ้มมาแค่ห้าคนซึ่งห้าคนนั้นก็ไม่มีเขาเลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อาหมัด ดิยัลโลรอดพ้นจากวงจรการค้ามนุษย์ก่อนซบตักแมนยู โดยงานนี้ผมอาหมัด ดิยัลโลนั้นอาจจะมีวาสนาดีกว่าเด็กคนอื่นเขาเมื่อได้มาอยู่กับทีมใหญ่อย่างทางแมนยูแต่ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ชะตากรรมหลังการชักนำของแก๊งค้ามนุษย์ โดยเริ่มจากที่เขาคนนี้เนี่ยเป็นนักฟุตบอลอาชีพความฝันสู่การพลิกชีวิตของเด็กแอฟริกัน โดยการเดินทางของเด็กหนุ่มแอฟริกันผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเตะอาชีพ ส่วนใหญ่นั้นมักจะเริ่มต้นกันที่พื้นที่โล่งเตียนซึ่งมีเด็กไล่หวดลูกฟุตบอลกันจนฝุ่นตลบก่อนจะฉลองการทำประตูภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ที่เรียงรายอยู่ข้างลานที่พวกเขาใช้เป็นสังเวียนฟาดแข้งในวัยเยาว์หรือบางครั้งก็เริ่มต้นที่สนามต่างๆในโรงเรียนนะฮะไม่ก็ตามตอกซอยในละแวกที่พักอาศัยพวกเขาคิดว่าการได้ออกไปค้าแข้งต่างแดนในฐานะนักฟุตบอลอาชีพนั้นที่มีชื่อเสียงมีรายได้มีเงินทองมหาศาลเหล่าซุปเปอร์สตาร์ที่เคยเห็นตามหน้าจออาจจะเป็นอาหนทางพลิกชีวิตของตนเองนั่นแหละครับและคนในครอบครัวให้หลุดพ้นจากความยากจนที่ต้องเผชิญหน้า เมื่อมีใครหยิบยื่นโอกาสที่จะเป็นใบเบิกทางไปสู่ความฝันก็คงได้ยินดีรับไว้โดยไม่ลังเล จุดนี้กลายเป็นช่องทางให้กับคนกลุ่มหนึ่งเรียกตัวเองมาว่าเอเจนต์เอาความฝันนั้นมาขายกับครอบครัวของเด็กตาดำเหล่านี้นะฮะโดยให้คำมั่นสัญญาว่าหากข้ามน้ำข้ามทะเลสักวันหนึ่งก็จะพาไปทดสอบฝีเท้ากับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ที่ใครได้ยินชื่อก็ต้องหูผึ่งเช่นกันเช่นเรอัลมาดริด เอซีมิลาน ปารีสแซงต์แชร์กแมง หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งคนกลุ่มนี้จะอ้างตัวมาว่ามี connection กับทางทีมดังของทีมเหล่านี้ แต่จุดหมายปลายทางอาจจะไม่ได้ลงเอยที่ซานติอาโกเบร์นาเบล ซานซีโร่ ปาร์คเดอแพรงหรือโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอไปบางครั้งอาจจะไม่มีการทดสอบฝีเท้าด้วยซ้ำไปเลยหรือโอกาสในการก้าวไปเป็นดาวเตะชื่อดังตามที่เคยวาดฝันเอาไว้ซึ่งหลายครั้งครอบครัวยอมแลกทรัพย์สินทั้งหมดที่ตนเองมีแล้วก็หามานะฮะเป็นทุนให้กับเหล่าเอเจนต์เป็นคนนำพาลูกหลานของเขาออกไปล่าฝันแต่จะกลับลงเอยด้วยการพาเด็กเหล่านั้นต้องถูกทอดทิ้งให้ล่องลอยแบบไร้จุดหมายในต่างแดนแทนนั่นเอง โดยอาหมัด ดิยัลโลคนนี้ก็คืออีกหนึ่งคนไม่กี่คนที่ค้นฟ้าคว้าดาวได้สำเร็จเขาเกิดและก็เติบโตที่อาบิจานเมืองหลวงเก่าและก็เมืองที่ใหญ่ที่สุดของไอวอรี่โคสต์ซึ่งล่าสุดนั้นเขาได้สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเมื่อช่วงเดือนมกราคมหลังย้ายจากทางอตาลันตาทีมจอมปั้นแห่งศึกเกาโชเซราโตรีด้วยการรวมตัวโบนัสที่อาจจะขยับสูงถึง สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งฝีเท้าของเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีรายนี้สะกดทุกสายตาที่ได้เห็น พิสูจน์ด้วยผลงาน สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงแค่ สอง นัด ให้กับทีมปีศาจแดงชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ในเกมของลีกทีมสำรองนะฮะ ซึ่งชนะลิเวอร์พูลไป หกต่อสาม และก็ปราบแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป หกต่อสี่ ก่อนจะถูกนักอมนั้นใส่ชื่อเป็นตัวสำรองของทีมชุดใหญ่ ครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ ห้า ที่ชนะเวสต์แฮมในช่วงเวลาต่อมา ก็คือต่อเวลาพิเศษ หนึ่งต่อศูนย์ แม้จะไม่ถูกปล่อยให้ลงเล่นไปสัมผัสเกมแม้แต่นาทีเดียวก็ตามที แต่ทุกความฝันนั้นย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดิยันโรคนนี้ถูกสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะฮะ หรือว่า เอฟ ไอ จี ซี ลงโทษในการปรับเงิน สี่หมื่นสองพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท จากข้อกล่าวหาที่ว่าเขาคนนี้ใช้เอกสารปลอมและพ่อแม่กำมารอในการเดินทางเข้าประเทศ ก่อนได้จะเซ็นสัญญา สอง ปีกับสโมสร ทั้งโบกาบาโกในปี สองพันสิบห้า และก็อตาลันตาใน สาม ปีต่อมา เรื่องนี้ เดลี่เมล สื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่ามีผู้ใหญ่ ห้า คนที่ถูกกล่าวหามาว่าร่วมกันลักลอบนำดิยันโรคนนี้ และก็อามัดจูเนียร์ตาโอเร่พี่ชายของเขา และคณะฟุตบอลเยาวชนแอฟริกาอีก สาม คน เข้าสู่ประเทศอิตาลี โดยใช้วีซ่าครอบครัวเมื่อ หก ปีก่อน ซึ่งทั้งหมดนี้โดนข้อหาในคดีอาชญากรรม การปลอมแปลงเอกสาร และสมรู้ร่วมคิดในการลักลอบพาคนเข้าเมือง อย่างผิดกฎหมาย โดยสองคนจำนวนนั้นอ้างมาว่าเป็นพ่อแม่ของดิยันโรและก็อาเมดจริงๆ โดยฮามัด มามาดูรูตาโอเล่ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งทีมเยาวชน อาบิจาน ในไอวอรี่โคสต์ได้สวมรอยตัวเองเป็นพ่อของดิยันโร ขณะที่ภรรยามารีนาเอ็ดวิกาเตเฮอร์ก็รับบทคุณแม่กำมารอ ส่วนน้องสาวของมารีนาอย่างซาริซากิสแกนเตเฮอร์พร้อมกับสามีซาดีกิสดาร์อาบู ก็แอบอ้างว่าเป็นพ่อแม่ของลูกพี่ลูกน้องของดิยันโรนะฮะ ซึ่งคนหนึ่งเล่นในเลเช่ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นก็อยู่ในเซเรดี และสุดท้ายบริลแบนเตเตอร์ ที่แต่งงานกับทางคนอิตาลีก็รับหน้าที่เป็นพ่อแม่กำมารอให้กับเด็กคนที่ห้านั่นเอง โดยทางเอ็ดฮอว์กินผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Lost Boy เด็กหลงทาง เขาคนนี้ทุกคนในวงจรนี้รู้จักกันดีบทบาทหน้าที่ของตนเอง โดยเอเจนต์หรือนายหน้าจะคอยหาช่องว่างของกฎการโอนย้าย ส่วนแก๊งมาเฟีย หรือขบวนการใต้ดินจะเตรียมเอกสารปลอม เช่น สูจิบัตร พาสปอร์ต วีซ่า ให้กับนักฟุตบอลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเข้ามามีส่วนในวงจรนี้จะคอยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และก็ปล่อยผ่านไป โดยมีปลายทางอยู่ที่สโมสร ซึ่งต้องการช้างเผือกมาปลุกปั้นให้เป็นดาวดวงใหม่นั่นเอง โดยฮอว์กินเนี่ยทิ้งท้ายที่ความโหดร้ายของขบวนการการค้ามนุษย์ในเกมลูกหนังมาว่า ที่ผ่านมานั้นมีเด็กนับพันนับหมื่น ถูกล่อลวงให้มายุโรปด้วยการชี้นำที่ว่าจะพามาทดสอบฝีเท้ากับบรรดาสโมสรชื่อดัง แต่เมื่อถึงปลายทางแล้วทุกอย่างกลับเป็นแค่เรื่องโกหก และเอเจนต์ฟุตบอลที่พวกเขาฝากความหวังไว้นั้นแท้จริงแล้ว เป็นเพียงแค่ผู้ค้ามนุษย์ที่ท้ายที่สุดแล้วชีวิตของพวกเขาก็ลงเอยด้วยการถูกดึงเข้าแก๊งค้ายาเสพติดกลายเป็นแรงงานเถื่อนหรือแม้กระทั่งถูกล่วงไปค้าประเวณีนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าเส้นทางของเด็กเหล่านั้นไม่จบลงที่แมนยูเหมือนกับที่อามัดเยนโรเสมอไปและไม่รู้ว่าวงจรอุบาทนี้ จะทำลายความฝันกับอนาคตนักเตะเยาวชนอีกมากน้อยแค่ไหนก็ถือว่างานนี้เป็นโชคดีของนางเจ้าหนูอามัดคนนี้จริงๆนี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะอาอามัดเยนโรคนนี้ที่รอดพ้นจากวงจรการค้ามนุษย์ไปแล้วก่อนที่เขาจะไปซบตักแมนยูและโดนคดีความนี้ขึ้นมานั่นเองก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าคดีนี้จะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะจะมีตามย้อนหลังเพิ่มเติมอีกไหมต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ